วันนี้อยู่ที่เขาค้อ หนึ่งในภูเขาสวยยอดนิยมของเมืองไทย ในจังหวัดเพชรบูรณ์ ชมทุ่งดอกมากาเร็ต ดอกไม้สีม่วงชมพู ท่ามกลางขุนเขาสลับซับซ้อน และอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี ตรงนี้จะเป็นทุ่งดอกไม้ และเป็นคาเฟ่ด้วยครับ จะมีดอกมากาเร็ต ดอกไฮเดรนเยีย ดอกบลูซัลเวีย และดอกไม้เมืองหนาวอื่นๆครับ ทางสวนจะปลูกดอกไม้ ไล่ไปตามความสูงชันของภูเขา แถมยังรายล้อมไปด้วยวิวของขุนเขาน้อยใหญ่มากมาย อากาศสดชื่น เย็นสบาย วิวสวยงามราวกับภาพวาด เห็นความสวยงามกับช่อดอกสีม่วงชมพูสวยหวาน พากันค่อยๆแย้มกลีบบาน ท่ามกลางขุนเขา ทุ่งดอกไม้นี้อยู่ติดกับถนนจากเขาค้อที่จะไปวัดผาซ่อนแก้ว ขอได้รับความขอบคุณจากเนรมิตเอนเตอร์เทนเมนต์